ครูเกษียณรุ่นคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า เกือบร้อยคน จัดมินิปาร์ตี้ พบปะสังสรรค์ คืนวันแห่งสุข โรงเรียนฝึกหัดครูฉะเชิงเทรา ฝจ.รุ่นที่สิบสอง ครั้งที่สามสิบสี่ ณ เรือนร่มไทร พร้อมร่วมแลกจับของขวัญรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คุณครูวันเพ็ญ สุทธิพันธ์ อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ราชการเกษียณ ประธานรุ่น ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา สถาบันโรงเรียนฝึกหัดครูฉะเชิงเทรา พร้อมอดีตข้าราชการครูวัย เจ็ดสิบ อัพ ที่เกษียณจากสถาบันเดียวกัน แต่อยู่คนละจังหวัดในภูมิภาคตะวันออกและจังหวัดต่างๆ เกือบร้อยคน ร่วมใจจัดงานปาร์ตี้ในแบบมินิหรืองานพบปะสังสรรค์รุ่นที่สิบสอง ครั้งที่สามสิบสี่ ณ สวนอาหารกึ่งที่พักเรือนร่มไทร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ในงานบรรยากาศทั่วไปก็มีความชื่นมื่น ในแบบครูเกษียณเรียกว่ารุ่นคุณตาคุณยายเลยทีเดียว ในปีนี้จัดกิจกรรมที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคิวจังหวัดระยอง สำหรับวันนี้คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า ต่างขึ้นร้องเพลงระลึกถึงวันวานที่น่ารักอย่างมาก สำหรับกิจกรรมวันนี้ท่านประธานรุ่นได้จัดให้มีบรรยากาศรวบยอดเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยการนำของขวัญร่วมจับรางวัลย้อนรอยถึงวัยอ้อๆที่ได้ลุ้นของขวัญ ซึ่งทราบว่านอกจากกิจกรรมวันนี้ตลอดทั้งปียังมีการรวมกลุ่มช่วยเหลืองานจิตอาสาช่วยเหลือนักเรียนเรียนดีแต่ยากไร้ และวันนี้ถือเป็นวันคืนแห่งความสุขให้กับตนเองของคำว่าเพื่อน และจะยังยืนหยัดสืบไป
อ่าเป็นอ่ากิจกรรมการจบของอะไรครับ
เออนักเรียนโรงเรียนฝึกหัดครูฉะเชิงเทรา
ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ
อ๋ออันนี้คือ
เรียกว่ารุ่น สิบสอง
รุ่นสิบสองนะครับ
จ้ะ
อืมอันนี้จัดมากี่ปีแล้วครับ
จัดมาที่จริงมันห้าหกสิบปี ห้าสิบกว่าปีแล้วที่จบกันเนี่ย
ครับ
แต่จัดได้ สามสิบสี่ ครั้ง
สามสิบสี่ครั้งเนาะอืม
จ้ะ เว้นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างคราวที่แล้ว เว้นไปสองปีเพราะโควิด
ครับ ครับ
ก็มาจัดเป็นปีที่สาม มันก็แล้วแต่กับสถานการณ์ของ
อืม โควิด
บ้านเมือง
บ้านเมืองด้วย
จ้ะ
อืมแล้วปีนี้คือมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อ กิจกรรมพิเศษก็เราจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนทุกคนเลยที่มา
อ๋อครับ
จ้ะ จะได้ของขวัญกันทุกคนแหละ
อืม อืม
จ้ะ
ปีนี้คือมากันเยอะไหมครับจำนวน
ที่ประมาณแล้วเนี่ย ประมาณ คร่าวๆเจ็ดสิบคนน่าจะได้
เจ็ดสิบคนเนาะ
จ้ะ
อืม
ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้เพียงแต่ว่ามันไม่สะดวก
ครับ อ๋อครับผมมาจากที่ไกลด้วยไหมครับปีนี้
ค่ะ จังหวัดชลระยองจันทร์ตราดซึ่ง สี่จังหวัดเนี้ยก็จะต้องเป็นคนที่มาเรียนที่นี่
ครับ
ในช่วงนั้นก็จะส่งนักเรียนมาเรียนที่นี่
อืม อ
ที่ฝึกหัดครูฉะเชิงเทรา
ืม ครับอ๋อ
รุ่นหนึ่งก็ประมาณสองร้อยคน
อ๋อ
มีแค่สองปีนะ
ครับ
ปกสต้นก็เรียกอย่างนี้จ้ะ
อืม อ๋อครับ แต่ปีนี้ก็คือ เป็น หลังจากโควิดเนี่ย คือปี นี้ก็เริ่มจัดขึ้นมา
เป็นรอบเป็นรอบของแต่ละจังหวัด
อ่า อืม
News24 สลาวุธบุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน